สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU อยู่ที่ห้องพระของบ้านพี่หยก พฤกษา 64/2 คลอง 3นะครับตรงข้ามกับวัดเกิดนะครับ พระชุดนี้อยู่ในห้องพระของ พี่หยกนะครับ วันนี้พี่หยกจะมาแบ่งปันพุทธคุณ พระสองชุดนะครับ ชุดหนึ่งเป็น พระกรุนะครับอันนี้นะครับ เป็นพระกรุที่พี่หยกได้มาจากการแลกพระของตัวเองนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นพระเหรียญนะครับ
เหมือนมรดกแม่
เป็นเหรียญมรดกนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่า พี่หยกจะแบ่งปันเหรียญอะไรบ้าง พี่หยกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่หยก เป็นคนที่ไหนถึงมีพระเยอะขนาดนี้เล่าให้ฟังนิดนึง
เดิมพื้นเพพ่อแม่ผมเป็นคนอยุธยาครับ
อำเภ
อำเภอหัวรอครับ
อหัวรอครับผม
ครับผม ครับผม
เอาแล้ว
แล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่กรุงเทพมาเติบโตที่กรุงเทพครับ
แม่ ที่บ้านทำอะไรแต่ก่อนนั้น
แต่ก่อนนี้แม่ทำนาทำอะไรครับ
อ่า
ครับผม
อ่า
ก็พอทำนาเสร็จก็นี้ก็แม่ก็มาช่วยพ่อรับเหมาก่อสร้าง
อ่า ครับ
ทำก่อสร้างเสร็จจนกระทั่งพ่อผมเสียเสร็จแล้วก็ แม่ก็เข้าโบสถ์เป็นชีตั้งแต่ผมอายุร่วมประมาณ10 ขวบ
ครับ
ครับผมและตอนนั้นผมก็บวชเป็นเณร
ครับ
ครับผมเมื่อบวชเป็นเณรปุ๊บเนี่ยผมก็ไปโยมอุปถากแม่บิณฑบาตให้อาหาร และคุณแม่เนี่ยแกชอบไปวัดต่างๆ
ครับ ครับ
ซึ่งแกก็ได้พระ ต่างๆในสมัยนั้นนะผมก็ไม่ค่อยสนใจในเรื่องแกแต่แกเป็นคนที่ชอบส่องพระในสมัยที่บวชเป็นชีอยู่
ครับ
นะฮะ ก็บวชยาวนานหลายสิบปีแล้วครับ
ครับ
จนกระทั่งตายในพระขาว
อ่า
และต่อมาไม่นานนะผมก็ รวบรวมพระที่เป็นมรดกที่แม่ได้จากวัดต่างๆมั่งซึ่งไปคุยกับคุณหญิงคุณนายที่ไปวัดวาอารามแกอยู่ถูกคอก็ให้พระมามั่งแกก็มาเก็บไว้
ครับ
จนกระทั่งผมมาสนใจพระเมื่ออายุเมื่อ มีความสนใจพระในเรื่องของ ที่ว่าอยากจะดูพระเป็นอะไรเงี้ย
ครับ
ครับผมก็เลยสะสมมาจากมรดกของแม่มาก็มาดูแล้วก็ให้เซียนไปดูมั่งจริงมั่งเท็จมั่ง ก็เลย ไม่รู้จะทำไงก็เลยเก็บเอาไว้จนมาถึงตราบเท่าทุกวันนี้และพระส่วนหนึ่งที่ผมได้มา ก็คือในงานประกวดพระนั้นน่ะผมได้ เข้าไปประกวดพระที่อาจารย์วิโรจน์ ซึ่งเป็นบุญพระเครื่อง
ครับ
ครับเป็นผู้ชี้นำแล้วก็ได้ประกวดพระมาก็ไปรู้จัก พวกสมาชิก ในการดูพระ แล้วก็ไปงานประกวดก็พบปะสังสรรค์กับคนทั่วไปฮะก็มีการแลกเปลี่ยนมีการซื้อขาย และก็สะสมมาจนเท่าตราบเท่าทุกวันนี้แล้วครับ ก็เป็นเหรียญที่ผมเก็บเอาไว้อีกส่วนหนึ่งเป็นมรดกของแม่ครับ
แล้วอย่างกับเหรียญนี่ไปเจอคุณหญิงคุณนายเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ครับนั่นสำหรับเรื่องคุณหญิงคุณนายเนี่ยท่านมางานประกวดพระนะครับเพราะท่านก็เป็นคนที่ชอบพระอยู่แล้วแล้วก็มาถูกใจคอกับผมนะฮะแล้วก็คุยพูดจากันก็ประกวดพระก็คุยกันถูกคอท่านก็ว่าอ้างมีเหรียญตอนนั้นผมมีพระสมเด็จอยู่ผมก็เอาพระสมเด็จแลกกับเหรียญซึ่งตอนนั้นผมก็เป็นคนที่ชอบเหรียญอยู่แล้วท่านก็เลยนำพาให้มาเก็บเอาไว้ครับ
ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งและก็ได้จากแม่อีกส่วนหนึ่งครับ
มีเหรียญของหลวงพ่ออะไรบ้างครับเท่าที่มี
เหรียญ ที่ผมเก็บในปัจจุบันนี้คือมีเหรียญนิกเกิลนะฮะมีแล้วก็ บอลเงิน และหน้ากากทองนะครับแล้วก็ทองแดงลมดำ
อ่า ครับ
นะครับก็มีหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่กัน หลวงพ่อฉุยนะฮะ แล้วก็จ่าจงคงอีนะฮะแล้วก็ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะเท่าเหรียญหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับและเหรียญหลวงพ่อฉุย และหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับรวมทั้ง พุทธทวดปี 2500 ซึ่งมีหลากหลายครับซึ่งท่าน สนใจก็ มาติดต่อกับผมได้พูดคุยแนะผ่านทางที่ใจิ
เป ดแพงไหม
ก็ มาพูดคุยกันได้ครับ
มาพูดคุยกันได้
ครับผมราคาที่จับต้องกันได้ครับ
พี่หยกเคยขายไปองค์เท่าไหร่
ตอนนั้นผมขายเคยไปปล่อยองค์ก็ 60,000 70,000 นะองค์
อ่าอ่า
ครับผม ปล่อยแค่องค์ 70,000 แต่เขาก็บอกเป็นแสนเป็นล้านผมบอกราคาที่มันจับต้องได้เนี่ย
อ่า
เราก็เล่นกันอย่างแค่ตะกอนสูงสุดก็แค่ 80,000
ครับ
ครับเขาต่อรองลงมาจากแสน
ครับ
เพราะพอหลังๆผมก็เหรียญไปตรวจสอบว่ามันมีคุณภาพมันผ่านหมดที่พี่จีแลบ
ครับ
แล้วก็ไป ที่เบนจามิน
อ่า
ตรวจสอบพระซึ่งเขาจะพูดถึงเรื่องราวประวัติในการสร้างพระแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีเนื้ออะไรมั่ง
ครับ
จนกระทั่งผม ได้มารู้ว่าเนื้อเหรียญที่ผมเก็บเอาไว้เนี่ย ที่เล่นกันปัจจุบันหรือเป็นเหรียญต้นน้ำเนี่ย มันเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญแกะปั๊มตัดทั้งนั้นและหน้ากากทองคำผมก็เลยสงวนเก็บไว้ตอนนี้ว่ามันมีความเดือดร้อนร้อนใจนิดหน่อยเพื่อจะสะสางเพื่อให้บรรเทาทุกข์ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้อง
ครับ
สำหรับผู้ที่เล่นสายเหรียญนะฮะถ้าชอบพอก็ให้มาคุยกันได้
อ่า
ครับผมผ่านทางเบอร์ทางพี่ไตรเทพนะครับ
เบอร์พี่เบอร์อะไร
083-288-2554 ครับ
พี่พระพี่นี้ เยอะขนาดนี้มีคนบอกว่าเก๊ไหม
ไม่มีครับ
อ่า
เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยถ้าคนดูเป็นนะดูตามปัจจุบันที่พี่ตีแลบชี้แนะ ตามกล้องทางวิทยาศาสตร์สายวิทย์แล้วนะเหรียญนี้ จะเป็นเหรียญที่ เป็นมรดกที่ว่าที่ผมเก็บเอาไว้เนี่ยซึ่งดูจะเหมือนเหรียญใหม่แต่เมื่อถ่ายผ่านจากกล้องทางวิทยาศาสตร์เข้าไปแล้วก็จะเห็นแคนไซต์ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปตรวจนะฮะคือผมเอาไปตรวจไปเช็คว่าการแกะพระในสมัยนั้นยุคต้นมันเป็นยังไง นะทำให้เกิดความเข้าใจเนื้อหาของพระมาตลอดและพระอยู่ในชุดนี้ก็คือพระแกะปั๊มตัดที่ผมเก็บรวบรวมไว้ ทุกหลวงพ่อเกจิดังครับ
เป็นพระแกะลูกองค์
ครับผม เป็นพระแกะทุกองค์เลยครับแกะปั๊มตัดครับ และสามารถพิมพ์เห็นลวดลายก็มีเนื้อบอลเงินหน้ากากทองคำ เนื้อนิกเกิลและก็ทองแดงรมดำส่วนใหญ่ก็จะมีเนื้อนิกเกิลนะฮะบอลเงินเนี่ยหน้ากากทองนี่ก็ถือว่าเป็นพระที่แถวหน้าที่องค์พระคณาจารย์ที่สายวิทย์กำลังหากันอยู่เพราะเอิญว่าผมก็เก็บในส่วนนี้ไว้ผมคิดว่าผม
ครับ
จะพระส่วนนี้แบ่งปันให้กับ สมาชิกสายเหรียญทั้งหลายนะฮะถ้าศรัทธาและดูเป็นนะครับ ก็ขอให้มาพูดคุยกัน ครับโดยผ่านทางช่องของพี่ไตรเทพนะครับ
พี่มีทั้งหมดกี่เหรียญนะ
มีทั้งหมดก็เกือบ200กว่าเหรียญครับ
เกือบ200กว่าเหรียญ
ครับผม
เคยไปส่งประกวด สายวิทย์ไหม
ก็ผมยังไม่ผมไม่เคยประกวดสายวิทย์แต่ไปให้ตีแลบดูเนี่ยดูเขาเรียกว่าดูลายแกะดูอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับแล้วแกะดูลาย แต่ว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ยถ้าแกะผ่านผมว่าสายวิทย์ก็ต้องผ่านนะครับ
ครับ
ครับ
นี่นะครับพี่เคยมีปาฏิหาริย์พระที่แขวนคอไหม
เคยมีฮะผมประสบอุบัติเหตุครับเมื่อ3 เดือนที่แล้วของปีนี้นะฮะคือรถประสานงานกันอย่างแรงและมีผู้บาดเจ็บจากเกิดอุบัติเหตุเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์พ่วงท้ายมาด้วยทำให้ต้องเสียเงินค่ารักษาแล้วก็ต้องซื้อรถใหม่ให้กับแท็กซี่ แล้วก็ คือเป็นเรื่องของการไกล่เกลี่ยกันฮะก็ใช้เงินจำนวนไปแค่แสนกว่าบาท
ครับ
ในเงินแสนกว่าบาทในเศรษฐกิจในสภาพเป็นอย่างนี้มันก็ทำให้เราอึดอัดไม่รู้จะหาเงินทางไหนแล้วว่าเก็บของ นี้ไว้ จนกระทั่งผมศึกษาดูพระจากช่องพี่ไตรเทพจากพี่ตีแลบและเบนจามินนะซึ่งสายวิทย์ทั้งหลายที่ออกมาโจมตีในเรื่องของ เซียนพระที่ขายพระก๊อปพระถอดมาตลอด
ครับ
ครับ
อันนี้นะครับเป็นทั้งพระกรุนะครับ
ครับ
มีเดี๋ยววันนี้เราจะคุยถึงพระเหรียญก่อนนี่ ใครสนใจพระของในสายวิทยาศาสตร์ของพี่หยกนะครับ โทรมาติดต่อคุยกันได้นะครับ พี่ไม่แพง ราคาจับต้องได้
จับต้องได้ครับ หลักแสนหลักล้านเราไม่เล่น หลักแสนเราก็ไม่เล่นแต่สวยๆก็ถ้าพอใจกันก็ จะเหมากันก็ได้ครับ แล้วแต่ความพอใจ
ใครมาก่อนได้ก่อน
ครับใครมาก่อนได้ก่อนครับ
นี่นะครับบ้านพี่หยกอยู่ที่หมู่บ้านอะไรนะพฤกษา
พฤกษา 64/2 ครับ
ครับ
ครับเยื้องกับวัดเกิดครับแค่โทรมาแล้วก็ผมก็จะบอกบ้านเลขที่ให้และนำพาเข้ามาบ้าน
ครับพี่หยก ไอพี่หยกแขวนผ้าอะไรบ้างที่ในคอ
ที่ผมแขวนนี่ก็คือสมเด็จพระวรคังกับพระปิดตาพระแก้วเครือวัน
ครับ
แล้วก็หลวงปู่ทวดครับ
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อโสธรสองหน้า และนี่บล็อกนี้ซึ่งผมยังไม่รู้ที่มาที่ไปเป็นหลวงปู่กันที่เขาเรียกว่าพิมพ์ตุ๊กตา
ครับ
นะครับและอีกเหรียญหนึ่งเนี่ย เหรียญที่ผมไล่มาก็คือพระรอด นี่ฮะคือพระผงสุพรรณที่ผมแขวนเอาไว้ที่ผมแลกเอามานี่เป็นผงสุพรรณแท้ๆนะ
ครับ ครับ
และมีเป็นพระที่อยู่ในสภาพเต็มร้อยครับ เป็นพระ
นี่ถ้าคนใส่สนใจพระในคอก็ได้
ครับได้ครับหมดนี่เหรียญรอห้าฮะ
ครับ
พระแกะหมดครับ
อันนี้มีเหรียญรอห้าด้วย
ครับมีเหรียญรอห้าช้างสามเสียนครับ
ครับ
ก็ถ้าดูเป็นก็สนใจก็เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ
นี่นะครับก็ทางพี่หยกไม่มีอะไรคุยมากมายนะครับคือพี่หยกบอกว่าเป็นบ้านแบบบ้านๆนะครับก็มาติดต่อกับพี่หยกได้โดยตรง
ครับผม
นี่นะครับพระเก็บอยู่ที่บ้านอีกอันเนื้อเก็บไว้ที่บ้านนอกเหรอ
อีกอันนึงก็ส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้ ที่บ้านน้องชายฮะที่บ้านอยุธยาครับก็เป็นส่วนน้อยแล้ว
ครับ ส่วนน้อยแล้ว
ครับผม
นี่นะครับชุดนี้เราจะมาเปิดมาคุยถึงพระเหรียญก่อนนะครับใครสนใจโทรหาพี่หยกโดยตรงเลยนะครับทางช่องเนี่ยนะครับ คือคุณอยากได้พระแบบไหนนี่คุณก็ไปตรวจสอบก่อน
ครับผม
ก็เดี๋ยววันที่28กันยา28เนี้ยสิงหากันยาเนี้ยจะไปตรวจสอบกับพี่วิสูตรตาเทพ ที่ไปรษณีย์ไทย
ครับผม
พี่ไปตรวจที่ไหนบ้าง
ก็ผมยังไม่เคยไปตรวจนะแต่โอลิปัสนี่มีพระพวกเขาอยู่สายเซียนเหมือนกันก็ตรวจแต่รู้สึกก็ตรวจแพงแต่ถ้าไปตรวจในงานวันร้องเนี่ยผมว่าก็ชัวร์แล้วอะ
ครับผมเดี๋ยวเราเจอกันวันที่28นะครับใครอยากได้พระพี่หยกหรืออะไรนะครับ ก็เข้ามาคุยนะครับพี่หยกบอกว่าไม่มีเฟซไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะไปโพสต์ให้พี่หยกก่อนนะครับ ขอบคุณครับ FC ที่ติดตามนะครับ